เมื่อสุนัขสีดำไม่ยอมหยุดเห่าความสงสัยพาเธอไปสู่ความลับมืด และสิ่งที่พบจะทำให้คุณขนลุกไปถึงกระดูก สุนัขสีดำตัวใหญ่ยืนอยู่ข้างหลุมศพเก่าในสุสานเงียบ มันเห่าเสียงดังจนสะท้อนก้องไปทั่วทุ่งหญ้าแห้ง เสียงเห่าดังเหมือนเสียงเตือนภัยที่ทำให้หัวใจเต้นแรง กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมาปะทะจมูกทำให้รู้สึกหนาวสั่น ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆสีเทาลมเย็นพัดแรงจนใบไม้ร่วง หญิงสาวในชุดดำยืนอยู่ไม่ไกลเธอคือสะใภ้ของบ้านนี้ สายตาของเธอจับจ้องไปที่สุนัขที่ยังเห่าไม่หยุด เสียงเห่าไม่ใช่เสียงธรรมดามันเต็มไปด้วยความดุร้ายและความกลัวปะปนกัน หญิงสาวก้าวเท้าอย่างระมัดระวังเข้าใกล้หลุมศพ ชื่อบนแผ่นหินคือชื่อพ่อสามีที่เพิ่งเสียชีวิตเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน ความทรงจำเรื่องงานศพยังคงชัดเจนในหัวเธอ แต่วันนี้เธอกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ดวงตาของสุนัขจ้องไปที่ดินตรงกลางหลุมราวกับมีบางสิ่งอยู่ข้างใต้ เสียงลมพัดแรงขึ้นจนหญ้าไหวซู่ซ่าเหมือนเสียงกระซิบ เธอคุกเข่าลงช้าๆใช้มือสัมผัสดินเย็นแข็งที่ปกคลุมหลุม จังหวะหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา ทันใดนั้นสุนัขกระโจนไปข้างหน้าขุดดินอย่างบ้าคลั่งจนเศษดินกระเด็นใส่หน้าเธอ มือของเธอสั่นเมื่อเห็นปลายผ้าขาวโผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน ผ้าขาวที่เปื้อนคราบสีน้ำตาลคล้ำราวกับเลือดแห้ง เธอกัดริมฝีปากจนรู้สึกถึงรสโลหะของเลือดในปาก ภาพตรงหน้าทำให้ลมหายใจของเธอสะดุดราวกับอากาศถูกดึงออกไปจากปอด เสียงสุนัขครางต่ำเหมือนจะเตือนบางสิ่งที่ยังไม่จบ เธอเอื้อมมือไปจับผ้าที่โผล่ขึ้นมาอย่างลังเล ปลายนิ้วสัมผัสกับเนื้อผ้าที่ชื้นเย็นเหมือนเพิ่งถูกฝังไม่นาน ทันใดนั้นผ้าขยับเล็กน้อยเหมือนมีบางสิ่งดิ้นอยู่ข้างใน เธอชักมือกลับทันทีร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงบางอย่างดังออกมาจากใต้ดินคล้ายเสียงหายใจอันแผ่วเบา เธอเบิกตากว้างน้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ขาของเธอสั่นแรงจนแทบจะล้มลงในดิน เสียงหายใจนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนที่กำลังจะหมดแรง สุนัขเห่าก้องอีกครั้งคราวนี้มันขุดแรงกว่าเดิม ผ้าขาวถูกฉีกออกเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในอย่างชัดเจน ริมฝีปากของเธอสั่นไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้แม้แต่คำเดียว ภาพตรงหน้าทำให้โลกของเธอหมุนคว้างเหมือนกำลังจมลงในฝันร้าย ภายในผ้าขาวคือใบหน้าซีดขาวของพ่อสามี แต่ดวงตาของเขาเปิดกว้างจ้องตรงขึ้นมา ไม่มีแววตาแห่งความตายมีเพียงความหวาดกลัวที่ถูกตรึงไว้ตลอดเวลา ริมฝีปากแตกเป็นรอยเหมือนพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงออกมา หญิงสาวผงะถอยหลังจนก้นกระแทกพื้นดินเย็นชื้นซึมผ่านชุดดำของเธอ หัวใจเธอเต้นแรงจนเสียงก้องในหูแทบดับเสียงลม เธอหายใจหอบถี่เหมือนจะขาดอากาศ สุนัขเห่าลั่นพร้อมขุดดินเพิ่มจนแขนของร่างนั้นโผล่พ้นผืนดิน แขนที่ผอมซีดเหมือนกระดูกพันผิว แต่เล็บกลับเต็มไปด้วยเศษดินที่ขูดจนขาด มันคือร่องรอยของคนที่พยายามปีนขึ้นมาจากหลุม เธอกัดฟันแน่นมือทั้งสองกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิว ความจริงค่อยๆแทรกเข้ามาในสมองราวกับคมมีด พ่อสามีอาจยังไม่ตายตอนถูกฝัง เสียงในหัวกรีดร้องปะปนกับเสียงลมและเสียงสุนัขที่ยังเห่าอย่างคลุ้มคลั่ง น้ำตาของเธอไหลลงมารวมกับดินที่เปียกจนกลายเป็นโคลน ทันใดนั้นเปลือกตาของชายคนนั้นกระตุกอีกครั้ง ริมฝีปากแห้งแตกขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง เสียงแหบแผ่วเล็ดลอดออกมาจากลำคอ มันเบาเกินกว่าจะฟังชัดแต่เธอได้ยินคำว่า ช่วยฉัน ร่างของเธอแข็งค้างเหมือนกลายเป็นหิน ในขณะที่สุนัขกระโจนเข้ากัดผ้าที่พันร่างนั้นอย่างบ้าคลั่ง เสียงผ้าฉีกขาดดังแข่งกับเสียงหอนยาวที่ลอยไปในความมืด ดินรอบหลุมเริ่มทรุดลงเหมือนมีบางอย่างดึงร่างนั้นกลับลงไป เธอต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาที จะช่วยดึงร่างพ่อสามีขึ้นมาหรือหนีไปจากที่นี่ก่อนที่จะสายเกินไป แต่ก่อนที่เธอจะขยับเสียงฝีเท้าหนักดังมาจากด้านหลัง เธอหันไปมองช้าๆใจเต้นจนแทบทะลุออกมา ในเงามืดใต้ต้นไม้ใหญ่มีเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ เขาสวมชุดสีดำเหมือนคนที่เพิ่งกลับจากงานศพ ในมือของเขามีพลั่วเปื้อนดินชื้นเกาะเป็นก้อน แสงจันทร์สะท้อนบนใบมีดพลั่ววาววับ ดวงตาของชายคนนั้นเย็นชาเหมือนน้ำแข็งและเขากำลังจ้องตรงมาที่เธอ เธอไม่สามารถละสายตาจากชายคนนั้นได้ ร่างกายสั่นเทาเหมือนถูกตรึงด้วยความกลัว เสียงหัวใจเต้นกระแทกในอกราวกับจะฉีกออกมา สุนัขหยุดเห่าในทันทีมันหันไปคำรามต่ำใส่ชายในเงามืด บรรยากาศรอบตัวเงียบงันจนแม้แต่เสียงลมหายใจยังดังเกินไป ชายคนนั้นก้าวออกมาช้าๆจากเงาใต้ต้นไม้ ใบหน้าของเขาปรากฏชัดในแสงจันทร์ นั่นคือสามีของเธอเอง แต่อยู่ในสภาพที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ดวงตาเย็นชาริมฝีปากใส่แย้ยิ้มจางๆจนขนลุก เขาถือพลั่วแน่นเหมือนอาวุธพร้อมเดินตรงมาหาเธอ เธอไม่น่ามาเห็นเรื่องนี้เลย เสียงของเขาเรียบแต่เย็นเหมือนน้ำแข็ง ขาของเธอแข็งจนไม่ขยับเหมือนถูกฝังอยู่ในดิน สุนัขเห่าอีกครั้งและพุ่งเข้าใส่เขาอย่างบ้าคลั่ง เสียงกระแทกดังสนั่นก่อนที่ชายคนนั้นจะเหวี่ยงพลั่วฟาดเต็มแรง เสียงสุนัขร้องโหยหวนแล้วร่างมันล้มลงกับดิน เลือดไหลซึมออกมากระจายเป็นวงบนพื้นดินชื้น กลิ่นคาวเลือดลอยแรงขึ้นปะปนกับกลิ่นดิน เธอกรีดร้องแต่เสียงถูกลมกลืนหายไปในความมืด ชายคนนั้นหันกลับมามองเธอดวงตาคมดั่งใบมีด รู้ไหมว่าทำไมต้องทำแบบนี้เขาก้าวเข้ามาใกล้ เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลพรากไม่หยุด เพราะเขารู้ความลับของฉัน คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เขาหมายถึงพ่อของเขาเอง เขาคิดจะเปิดโปงฉัน แต่ตอนนี้ไม่มีใครเปิดโปงได้อีกแล้ว เสียงหัวเราะแผ่วดังจากลำคอของเขาเหมือนเสียงปีศาจ เธอถอยหลังอย่างสิ้นหวังแต่เท้าสะดุดร่างพ่อสามีที่ยังไม่สิ้นลม ดวงตาของชายชราจ้องขึ้นมาอีกครั้งเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ริมฝีปากเขาขยับช้าๆอีกครั้งเหมือนบอกให้เธอหนี สามีของเธอเงื้อพลั่วขึ้นสูงแสงจันทร์สะท้อนบนใบมีดจนแสบตา เธอรู้ว่าถ้าไม่ทำอะไรตอนนี้ทุกอย่างจะจบลงที่นี่ เสียงสุนัขที่นอนแน่นิ่งเหมือนจะหายไปแต่ทันใดนั้นมันกระตุกขึ้นอีกครั้ง ดวงตาสีแดงเพลิงของมันส่องประกายในความมืดเหมือนเปลวไฟ เสียงคำรามต่ำดังก้องขึ้นมาจากลำคอพร้อมกับแรงที่ไม่เหมือนสุนัขธรรมดา มันลุกพรวดขึ้นมาพุ่งเข้าใส่ชายคนนั้นด้วยความเร็วราวกับสายฟ้า เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วสุสาน เลือดกระเซ็นบนดินกลิ่นคาวเข้มข้นราวกับห้องเชือด เธอนิ่งค้างตกตะลึงกับภาพตรงหน้าดวงตาไม่อาจละจากร่างของสามีที่ถูกกดลงกับพื้น แต่เสียงที่ตามมาทำให้เธอขนลุกยิ่งกว่าเดิม เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัว เสียงเหมือนผู้ชายหลายคนซ้อนกันดังมาจากใต้ดิน ดินรอบหลุมศพเริ่มสั่นไหวเหมือนมีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้น เธอหันไปมองร่างพ่อสามีที่แน่นิ่งค่อยๆยกมือขึ้น ปลายนิ้วของเขาชี้ตรงไปที่เธอ ริมฝีปากเขาแย้มยิ้มบางๆที่ไม่ควรจะมีบนใบหน้าของคนใกล้ตาย เสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงคร่ำครวญโหยหวน ลมแรงพัดวูบจนต้นไม้ไหวสะบัดเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นฉุดกระชาก ดินรอบหลุมแตกออกเป็นรอยร้าวยาวเหมือนปากของสัตว์ยักษ์ย้ายที่กำลังจะกลืนทุกอย่าง หญิงสาวถอยหลังแทบไม่ทันดินใต้เท้าเริ่มยุบลงเหมือนสุญญากาศ ร่างของสามียังถูกสุนัขกดไว้แต่เสียงของเขากลับหัวเราะบ้าคลั่ง เธอคิดว่าเรื่องนี้จบแค่นี้เหรอ น้ำเสียงนั้นแผ่วเบาในตอนแรกก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหลายเสียงซ้อนทับกันเหมือนปีศาจนับร้อย สุนัขคำรามลึกขึ้นจนเสียงเหมือนมาจากก้นบึ้งของโลก ดวงตาของมันลุกโชนราวไฟนรกขนตั้งชันเหมือนเปลวเพลิงกำลังลุก หญิงสาวแทบไม่กล้าหายใจเมื่อเห็นเงาดำลอยขึ้นจากรอยแตกของดิน มันมีรูปร่างคล้ายคนแต่ไม่มีหน้ามีเพียงโพรงมืดลึกแทนดวงตา เสียงกระซิบแปรเปลี่ยนเป็นเสียงตะโกนก้อง ชดใช้ ชดใช้ร่างเงาเหล่านั้นยื่นมือยาวเหมือนเถาวัลย์มาคว้าทุกสิ่งที่ขวางหน้า มือเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งโอบล้อมแขนของสามีที่ยังหัวเราะอย่างวิปริต หญิงสาวถอยจนหลังชนต้นไม้ใหญ่ลมหายใจขาดห้วงร่างกายสั่นเทา เธอเห็นร่างของสามีถูกลากไปช้าๆโดยมือเงามืดหลายสิบคู่ เสียงหัวเราะของเขากลายเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนที่แหลมบาดหู เลือดจากร่างเขาไหลเป็นทางทิ้งรอยแดงยาวบนดินสีดำ สุนัขคำรามอีกครั้งแล้วกระโจนตามร่างนั้นเข้าไปในรอยแตก ดินปิดตัวลงอย่างรวดเร็วราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น สุสานกลับมาเงียบสงัดเหลือเพียงเสียงลมพัดและกลิ่นคาวเลือดอ้อยอิ่งในอากาศ หญิงสาวทรุดลงกับพื้นดวงตาเบิกโพลงน้ำตาไหลรินไม่หยุด แต่ก่อนที่เธอจะได้ตั้งสติเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ลอยมากระทบหูอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิมและชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ ต่อไปคือเธอ เธอสะดุ้งหันขวับไปด้านหลังแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงรอยแตกเล็กๆในดินที่ค่อยๆขยายออกทีละน้อย จากรอยแตกนั้นมีควันดำพวยพุ่งขึ้นมาพร้อมกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรง ในเงาควันนั้นปรากฏร่างเงาที่ค่อยๆก่อรูปเป็นบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ มันสูงใหญ่กว่าต้นไม้เสียงลมหายใจของมันดังเหมือนเสียงภูเขากำลังถล่ม หญิงสาวยกมือปิดปากกดเสียงสะอื้นไว้ในลำคอ ร่างนั้นก้มหน้าลงมาเผยโพรงมืดลึกแทนใบหน้า และในโพรงนั้นมีแสงสีแดงสว่างขึ้นมาทีละดวง ดวงตานับสิบที่จ้องตรงมาที่เธอพร้อมกัน เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามก้องจนแผ่นดินสั่นสะเทือน เจ้าของเลือดต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ทันใดนั้นมือยักย้ายของมันพุ่งออกมาจากควันคว้าร่างเธอไว้แน่นจนขยับไม่ได้ เสียงกรีดร้องของเธอดังก้องกังวานไปทั่วสุสานก่อนจะถูกกลืนหายไปในเงามืด รอยแตกบนดินปิดลงอีกครั้งเงียบสงัดเหมือนไม่เคยมีใครยืนอยู่ตรงนั้น เพียงแค่เสียงหอนยาวของสุนัขดังขึ้นจากไกลโพ้นก้องสะท้อนอยู่ใต้แสงจันทร์สลัวราวกับเสียงจากโลกที่ไม่มีวันหลุดพ้น ผืนดินที่ปิดสนิทค่อยๆสงบนิ่งอีกครั้ง แสงจันทร์ส่องลงมาบนหลุมศพเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่บนพื้นดินมีรอยเลือดเป็นเส้นยาวลากไปจนถึงรอยแตกที่เพิ่งปิดตัว กลิ่นคาวยังคงอบอวลเหมือนคำเตือนที่ไม่อาจลบเลือน เสียงหอนของสุนัขเงียบหายทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและเสียงลมคร่ำครวญ สุสานทั้งแห่งกลับเข้าสู่ความเงียบสงัดที่เย็นเยือก แต่ใต้ผืนดินกลับไม่สงบอย่างที่เห็น ในความมืดลึกลงไปมีเสียงลมหายใจดังสลับกับเสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงเหล่านั้นไม่ได้มาจากเพียงหนึ่งหรือสอง แต่มันเป็นเสียงของหลายร้อยหลายพันเสียงที่ซ้อนทับกันเหมือนฝูงปีศาจในนรก ตรงกลางรอยแตกเดิมมีแท่นหินเก่าแก่โผล่ขึ้นมาจากดิน บนแท่นหินนั้นสลักอักษรโบราณที่แผ่วเรืองแสงสีเลือด เลือดของตระกูลต้องถูกผนึกจนกว่านี่จะหมด มือยักย้ายของเงาดำที่เพิ่งลากร่างหญิงสาวลงไปวางบางสิ่งลงบนแท่นหิน มันคือสร้อยคอทองคำที่หญิงสาวสวมอยู่ก่อนจะถูกจับตัวไป แสงบนอักษรว่างขึ้นเรื่อยๆจนเปลี่ยนเป็นเปลวเพลิงที่เผาผลาญอากาศรอบตัว เสียงกรีดร้องของเธอผสานเข้ากับเสียงหัวเราะบ้าคลั่งของเงาดำ และทั้งหมดค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงความเงียบอันเยือกเย็น เหนือพื้นดินต้นไม้ใหญ่ที่เธอเคยพิงกลับมีสิ่งใหม่ปรากฏขึ้น บนลำต้นมีรอยแกะสลักเป็นชื่อของเธออย่างชัดเจน รอบๆชื่อมีร่องรอยเหมือนถูกกรีดด้วยเล็บจนลึก ลมพัดแรงอีกครั้งใบไม้ปลิวกระจายเสียงคล้ายเสียงกระซิบดังลอดมากับลม นี่ยังไม่หมด ในเงามืดหลังต้นไม้มีดวงตาสีแดงคู่หนึ่งลอยขึ้นมา และข้างๆดวงตานั้นคือเงาของสุนัขสีดำที่ยืนจ้องมาที่โลกเบื้องบน ดวงตาของมันไม่ใช่ของสุนัขธรรมดาอีกต่อไป มันคือผู้เฝ้าประตูรอคอยเหยื่อรายต่อไป สุสานทั้งแห่งจมสู่ความมืดอีกครั้ง แต่เสียงฝีเท้าแผ่วเบาของใครบางคนก็ดังขึ้นที่ทางเข้า เสียงนั้นชัดเจน เหมือนมีใครเดินเข้ามาโดยไม่รู้ว่าเขากำลังก้าวสู่แดนต้องห้าม และที่ต้นไม้ใหญ่รอยสลักใหม่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นใต้ชื่อเดิม ชื่อใหม่ที่ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ เหมือนมีใครบางคนเตรียมจะถูกเพิ่มเข้าไปในบันทึกของความตาย เสียงฝีเท้าที่ทางเข้าสุสานใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เงาของชายสูงวัยในชุดคลุมยาวปรากฏภายใต้แสงจันทร์ ในมือของเขาถือคัมภีร์เก่าแก่ปกคลุมด้วยฝุ่นและคราบเลือดแห้ง ใบหน้าของเขามีรอยแผลลึกและดวงตาที่เต็มไปด้วยความลับอันดำมืด เขาก้าวช้าๆไปยังแท่นหินที่เพิ่งผุดขึ้นจากใต้ดิน เมื่อมาถึงเขาใช้มือเหี่ยวย่นลูบไปตามอักษรโบราณที่เรืองแสงสีเลือด ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆเปล่งเสียงร่ายมนต์ต่ำจนลมรอบตัวสั่นสะท้าน เสียงกระซิบจากใต้ดินตอบกลับทันที ดังราวกับเสียงลมพายุหลายทิศทาง เจ้ามาช้าไป นี่เพิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ชายชราหลับตาแน่นเหมือนรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังจะตามมา เขาเปิดคัมภีร์เผยให้เห็นภาพวาดโบราณที่น่าขนลุก ภาพของตระกูลเก่าแก่ที่ถูกผูกพันด้วยพันธสัญญากับสิ่งชั่วร้ายเพื่ออำนาจและความมั่งคั่ง ทุกชั่วอายุคนต้องส่งเลือดของตนลงไปเพื่อรักษาสัญญา หากใครขัดขืนสิ่งนั้นจะมาลากทั้งวิญญาณและร่างไปสู่แดนนรก เสียงแผ่วแทรกขึ้นจากด้านหลัง ท่านพยายามหยุดมันมาตลอด แต่ไม่มีใครทำได้ ชายชราหันกลับไปเงามืดของหญิงสาวที่ถูกลากลงไปเมื่อครู่ยืนอยู่ที่นั่น แต่เธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผิวของเธอซีดจนโปร่งแสงดวงตาแดงเรืองเหมือนถ่านไฟ ริมฝีปากแสแย้ยิ้มกว้างเกินมนุษย์เสียงหัวเราะของเธอดังก้องเหมือนเสียงโลหะขูดหิน ฉันเป็นของมันแล้ว สายลมแรงปะทะหน้าชายชราถูกผลักจนเกือบล้มคัมภีร์แทบหลุดมือ เขาตะโกนเรียกชื่อโบราณจากมนต์สะกดเพื่อกักเธอไว้ แต่เสียงร่ายมนต์ของเขาถูกเสียงโหยหวนหลายร้อยเสียงกลืนหายไปในพริบตา ดินรอบตัวแตกออกอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่แค่รอยแยกเล็กๆ แต่มันคือปากขุมนรกที่กว้างจนกลืนแท่นหินและต้นไม้ทั้งต้น ร่างของหญิงสาวค่อยๆลอยขึ้นเหนือพื้นพร้อมกับเงาดำที่พันร่างเธอเหมือนปีกปีศาจ จากปากขุมนรกนั้นโผล่ดวงตาสีแดงนับไม่ถ้วนส่องแสงราวกับดวงดาวในท้องฟ้ามืดมิด ชายชราตะโกนสุดเสียง เจ้าของพันธสัญญาต้องถูกลบล้าง เขาฉีกหน้าอกตัวเองด้วยเล็บดึงหัวใจที่ยังเต้นแรงออกมา แล้วเหวี่ยงมันลงไปในปากขุมนรกเพื่อทำลายพันธโบราณ เสียงระเบิดของมนต์ดังขึ้นสั่นสะเทือนสุสานทั้งแห่ง แสงสีเลือดพวยพุ่งพุ่งขึ้นฟ้าสว่างจ้าราวกับฟ้าผ่า ร่างของชายชราถูกแรงระเบิดเผาจนเหลือเพียงเถ้าดำ หญิงสาวกรีดร้องเสียงแหลมร่างเธอแตกสลายกลายเป็นฝุ่นสีเทาล่องลอยในลม เสียงกรีดร้องค่อยๆจางหายพร้อมกับรอยแยกที่ปิดลงอีกครั้ง ทุกอย่างกลับคืนสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง แต่บนแท่นหินที่แตกครึ่งยังคงมีอักษรสลักใหม่เรืองแสงเฟน พันธสัญญาไม่เคยจบ ที่เงามืดใต้ต้นไม้ใหญ่มีดวงตาสีแดงลอยขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงหอนยาวของสุนัขก้องกังวานไปทั่วสุสานร้าง และในเงาหมอกนั้นเสียงฝีเท้าใหม่ดังขึ้นทีละก้าวช้าๆชัดเจน เหมือนมีใครบางคนกำลังเข้ามาเพื่อกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป เสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาหยุดลงตรงหน้าประตูสุสาน ควันหมอกจางๆลอยตัดกับแสงจันทร์เผยให้เห็นร่างของชายหนุ่มในชุดสูทดำ เขามีดวงตาที่คล้ายใครบางคน เหมือนสามีของหญิงสาวที่เพิ่งหายไป ในมือของเขาถือกล่องไม้เล็กๆปิดด้วยตราประทับแปลกตา เขาก้าวเข้าไปในสุสานช้าๆโดยไม่แสดงความหวาดกลัวแม้แต่น้อย ลมแรงพัดจนใบไม้ปลิวกระจายเป็นวงรอบตัวเขา บนแท่นหินที่แตกครึ่งอักษรโบราณที่เพิ่งดับไปเมื่อครู่กลับเรืองแสงอีกครั้ง ชายหนุ่มหยุดยืนตรงแท่นหินยกกล่องไม้วางลงบนผิวที่เย็นแข็ง กล่องนั้นขยับเล็กน้อยราวกับมีบางสิ่งดิ้นอยู่ข้างใน เสียงกระซิบจากใต้ดินกลับมาดังอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงคร่ำครวญ มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความยินดีและความคาดหวัง เลือดใหม่ พันธสัญญาใหม่ ชายหนุ่มแสแย้ยิ้มมุมปากดวงตาเย็นเฉียบจนชวนขนลุก เขาค่อยๆเปิดกล่องเผยให้เห็นหัวใจที่ยังเต้นอยู่ช้าๆ เลือดสดหยดลงบนแท่นหินทีละหยด ทันใดนั้นพื้นดินทั้งสุสานสั่นสะเทือนรุนแรง รอยแตกเดิมฉีกขยายออกเหมือนปากสัตว์ร้ายขนาดมหึมา เปลวไฟสีดำพุ่งขึ้นมาจากรอยแตกพัดลมให้หมอกกระจายเป็นเกลียว จากขุมนรกนั้นปรากฏร่างสูงมหึมาที่มองเห็นเพียงเงา แต่มีดวงตานับพันส่องแสงสีแดงเหมือนนรกมีชีวิต มันก้มลงช้าๆดวงตานับพันจับจ้องชายหนุ่มเพียงคนเดียว เขาเอื้อมมือขึ้นเหมือนต้อนรับสิ่งนั้นริมฝีปากเอ่ยเพียงคำเดียว เริ่มต้นใหม่ เสียงตะโกนก้องราวฟ้าผ่าดังขึ้นพร้อมกับแรงดูดมหาศาล ต้นไม้ทั้งสุสานถูกถอนรากดินก้อนใหญ่ลอยขึ้นกลางอากาศ เสียงวิญญาณนับพันกรีดร้องโหยหวนลอยวนเป็นพายุสีดำ หมอกกลายเป็นรูปร่างคนที่ไร้หน้าเต็มไปทั่วอากาศรอบแท่นหิน ชายหนุ่มหัวเราะเสียงต่ำเสียงนั้นก้องกังวานไปไกลเกินกว่าจะเป็นเสียงมนุษย์ธรรมดา และในหมอกหนาทึบนั้นดวงตาสีแดงคู่หนึ่งโผล่ขึ้นมาใกล้ประตูสุสาน เป็นสุนัขสีดำตัวเดิมแต่ตอนนี้มันใหญ่เท่าม้าดวงตาลุกโชนเหมือนไฟนรก มันก้าวช้าๆเข้ามาหยุดตรงหน้าชายหนุ่มและก้มศีรษะเหมือนยอมรับเจ้านายใหม่ รอยยิ้มของชายหนุ่มกว้างขึ้นดวงตาของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับหมอกมืด เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศทาง พันธสัญญาไม่สิ้นสุด เลือดใหม่คือกุญแจ แสงจันทร์ถูกกลืนหายไปในหมอกดำและสุสานทั้งแห่งจมลงสู่ความมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหอนยาวของสุนัขก้องไปทั่วโลกเหมือนสัญญาณแห่งจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เลวร้ายกว่าฝันร้าย หมอกดำยังคงปกคลุมสุสานเหมือนม่านหนาที่ไม่มีแสงลอดผ่าน เสียงหอนของสุนัขปีศาจสะท้อนก้องไปทั่วป่าและสะเทือนถึงหมู่บ้านที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ในหมู่บ้านชายชราผู้หนึ่งสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายเขาคว้าคัมภีร์เก่าแก่ที่ถูกเก็บไว้ใต้เตียง ดวงตาเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นสัญลักษณ์บนหน้ากระดาษเรืองแสงสีแดง มันเกิดขึ้นแล้ว ตราประทับแตกแล้ว เขาพึมพำเสียงสั่น กลับมาที่สุสานร่างยักษ์มือหมาที่มีดวงตานับพันเริ่มเคลื่อนไหว เงาดำของมันทอดยาวปกคลุมทุกหลุมศพราวกับกลืนกินวิญญาณที่เหลืออยู่ เสียงหัวเราะของชายหนุ่มค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเสียงก้องกังวาน ลึกและแหลมราวกับเสียงของปีศาจนับพันร้องประสานกัน โลหิตคือกุญแจและฉันคือตัวแทน เขาเกื้อมมือขึ้นสายเลือดไหลตามแขนเป็นลวดลายสัญลักษณ์ประหลาด ดวงตาของเขาเปล่งประกายสีแดงเหมือนเพลิงจากนรก ทันใดนั้นเงาเหล่านั้นพุ่งขึ้นฟ้าเหมือนพายุสีดำก่อนจะแผ่ขยายออกไปในทุกทิศ หมู่บ้านใกล้เคียงจมอยู่ในความมืดทันทีเสียงระฆังโบสถ์ดังลั่นราวกับเตือนภัย ผู้คนในหมู่บ้านวิ่งหนีตายเสียงกรีดร้องปะปนกับเสียงลมที่เหมือนเสียงกระซิบของวิญญาณ สุนัขปีศาจกระโจนขึ้นแท่นหินคำรามด้วยเสียงที่สะเทือนดินฟ้า แล้วค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีร่างกายเป็นกล้ามเนื้อสีดำและกระดูกโผล่ออกมา ดวงตานับสิบเรียงเต็มตัวมันและทุกดวงตาจับจ้องไปที่ชายหนุ่ม เขากล่าวเพียงประโยคเดียวด้วยเสียงเย็นเยียบ โลกใบนี้จะเริ่มใหม่ด้วยเถ้ากระดูกของพวกเจ้า ทันใดนั้นรอยแยกบนพื้นเปิดกว้างขึ้นจนกลืนแท่นหินทั้งหมด ไฟดำพวยพุ่งพุ่งราวภูเขาไฟปะทุพร้อมเสียงกรีดร้องของวิญญาณนับพันที่หลุดพ้นออกมา พวกมันรวมตัวกันเป็นกองทัพแห่งเงาโค้งคำนับชายหนุ่มในฐานะเจ้าแห่งพันธสัญญา หมู่บ้านแรกถูกทำลายภายในเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมง ท้องฟ้ากลายเป็นสีเลือดดาวดับสนิทเงาดำแผ่ปกคลุมไกลออกไปเรื่อยๆ โลกทั้งใบกำลังจะกลายเป็นแดนสนธยาที่ไม่มีวันเช้า และในความมืดสนิทนั้นเสียงกระซิบดังแผ่ว นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคปีศาจ รอยแยกบนพื้นยังคงขยายใหญ่ขึ้นกลืนกินทั้งป่าจนเหลือเพียงความว่างเปล่า และจากรอยแยกนั้นมีแสงสีดำที่หมุนวนเหมือนพายุปรากฏขึ้นเสียงกรีดร้องของวิญญาณดังระงมจนแผ่นดินสั่นสะเทือน ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงขอบรอยแยกดวงตาสีแดงของเขามองไปยังหมู่บ้านที่อยู่ไกลลิบเสียงหัวเราะต่ำดังลอดออกมาจากริมฝีปาก นี่แค่จุดเริ่มต้น ทันใดนั้นเสียงแตรโบราณก็ดังขึ้นมาจากฟากฟ้า เสียงก้องสะท้อนเหมือนมาจากโลกอื่น ก้อนเมฆสีทองปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าที่มืดสนิทแสงหนึ่งส่องทะลุลงมากลางป่าราวกับค้อนแห่งสวรรค์กำลังจะฟาดลงมา ชายหนุ่มเงยหน้ามองดวงตาเต็มไปด้วยความท้าทาย พวกเจ้าส่งคนมาแล้วงั้นหรือ แสงสีทองรวมตัวกลายเป็นร่างของชายสวมชุดเกราะวิจิตรถือดาบยาวที่มีเปลวเพลิงล้อมรอบดวงตาของเขาเต็มไปด้วยแสงแห่งความยุติธรรม ผู้ทรยศแห่งสายเลือดโบราณเจ้าจะต้องถูกผนึกอีกครั้ง เสียงของเขาก้องกังวานไปทั่วทั้งป่าทำให้สุนัขปีศาจหยุดคำรามแล้วถอยหลังอย่างหวาดกลัว ท้องฟ้าเริ่มปั่นป่วนสายฟ้าสีทองฟาดลงรอบๆแสงสีดำของรอยแยกปะทะกับพลังศักดิ์สิทธิ์จนเกิดแรงระเบิดมหาศาล ชายหนุ่มยิ้มเย็นเขายกมือขึ้นเรียกกองทัพเงา ฆ่ามัน เงานับพันเคลื่อนไหวพร้อมกันเสียงฟ้าร้องผสมเสียงคำรามของปีศาจทำให้โลกสั่นสะเทือนราวจะฉีกขาดเป็นเสี่ยงๆและนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามที่ไม่มีใครคาดคิด สงครามระหว่างเงาและแสง ดาบเพลิงฟาดลงเงาดำพุ่งเข้าใส่แรงปะทะแรกทำให้เกิดแสงระเบิดสว่างไกลจนหมู่บ้านในหุบเขามองเห็นราวกับฟ้าผ่าลงบนโลก การต่อสู้เพื่อกำหนดชะตาของโลกได้เริ่มขึ้นแล้ว แสงทองและเงาดำปะทะกันจนเกิดแรงสั่นสะเทือนเหมือนโลกทั้งใบจะแตกออกดาบเพลิงในมือของนักรบสวรรค์ฟาดใส่เงาดำที่พุ่งเข้ามาเสียงเหมือนเหล็กปะทะฟ้าร้องดังสถานไปทั่วป่าไฟลุกเป็นเส้นยาวตามแนวฟันทำให้ปีศาจหลายร่างแหลกสลายทันที ชายหนุ่มหัวเราะต่ำพลิกมือเรียกบางสิ่งจากรอยแยกพื้นดินสั่นสะเทือนหนักกว่าเดิมก่อนที่มันจะโผล่ขึ้นมาอสูรขนาดมหึมามีร่างกายเป็นเกราะหินดำดวงตาเหมือนหลุมอวกาศที่กลืนกินแสงทั้งหมด เสียงคำรามของมันทำให้แม้แต่สุนัขปีศาจที่เหลืออยู่ต้องหมอบกราบทันที เจ้าคือจอมทำลาย นักรบสวรรค์กัดฟันแน่นเมื่อเห็นสัตว์ร้ายตนนี้ เจ้าถูกผนึกไปเมื่อพันปีก่อน ใครปลดปล่อยมันออกมา ชายหนุ่มยกมือขึ้นชี้ไปยังตัวเองดวงตาแดงฉานส่องประกาย ข้าคือทายาทผู้ถือกุญแจแห่งความว่างเปล่าทันใดนั้นอสูรยักษ์คำรามก่อนจะเงื้อแขนมหึมากวาดลงมาใส่นักรบสวรรค์จนเกิดแรงกระแทกเทียบเท่าภูเขาถล่มฝุ่นพุ่งขึ้นบดบังท้องฟ้าทั้งหมด เสียงดาบเพลิงดังอีกครั้งแสงทองเจิดจ้าทะลุผ่านหมอกฝุ่นปะทะกับกรงเล็บของอสูรยักษ์ย้ายจนเกิดแรงระเบิดที่ทำให้ทั้งร่างของมันถอยหลัง ตราบใดที่แสงยังคงอยู่เจ้าจะไม่มีวันครองโลกนี้ได้ เสียงนักรบสวรรค์ประกาศก้องพร้อมปล่อยเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์พุ่งทะยานขึ้นฟ้าแต่ชายหนุ่มเพียงยิ้มเย็นและกล่าวเบาๆ แล้วถ้าแสงดับสนิทเล่า ทันใดนั้นรอยแยกสีดำก็พุ่งสูงขึ้นสู่ฟ้าปกคลุมดวงอาทิตย์จนแสงหายไปโลกทั้งใบตกอยู่ในความมืดสนิทก่อนเสียงกรีดร้องนับล้านจะดังขึ้นจากเงาใต้พื้นดิน เงามืดที่คลุมท้องฟ้าทำให้โลกทั้งใบเหมือนตกสู่ราตรีชั่วนิรันดร์เสียงกรีดร้องจากใต้ดินดังก้องขึ้นมาเรื่อยๆพื้นดินแตกร้าวเป็นเส้นยาวเหมือนแม่น้ำมืดที่ผุดจากนรกสัตว์ประหลาดรูปร่างบิดเบี้ยวเริ่มปีนขึ้นมาจากรอยแยกนับร้อยนับพัน นักรบสวรรค์ยืนหยัดกลางแรงลมที่พัดแรงจนแทบฉีกโลกออกเป็นเสียงดาบเพลิงในมือสั่นสะท้านราวกับรับรู้ถึงพลังชั่วร้ายที่กำลังเพิ่มขึ้นไม่หยุดเขาหลับตาชั่วครู่แล้วภาวนาเสียงเบาก่อนที่ปีกสีทองจะกางออกเต็มที่เปล่งแสงสว่างสุดขั้วเพื่อผลักความมืดออกไป พลังแห่งสวรรค์จงรวมเป็นหนึ่ง เสียงของเขาดังก้องพร้อมกับที่เส้นแสงหลายร้อยสายแตกออกจากร่างร้อยเรียงกันเป็นตราประทับขนาดมหึมาบนท้องฟ้า ชายหนุ่มที่ยืนฝั่งตรงข้ามเพียงหัวเราะเบาๆดวงตาสีเลือดสว่างขึ้นเรื่อยๆ เจ้ายังไม่เข้าใจใช่ไหม นี่ไม่ใช่เพียงสงครามแต่คือการปลุกตัวตนที่แม้แต่สวรรค์ก็หวาดกลัว ทันใดนั้นอสูรยักษ์ที่ยืนอยู่เบื้องหลังเขาก็กระชากร่างตัวเองออกจากพันธนาการหินเศษหินปลิวกระจายเหมือนภูเขาถล่มมันคำรามเสียงต่ำจนพื้นดินทั่วทั้งทวีปสั่นสะเทือนเขาของมันยาวจนแทงทะลุเมฆดวงตาทั้งสองคือหลุมมืดที่กลืนกินทุกแสง เสียงจากความว่างเปล่าดังก้องทั่วโลก จงมอบโลกนี้ให้แก่ข้าและจงสลายไปในความมืด สัตว์ประหลาดนับหมื่นจากรอยแยกต่างก็คำรามรับคำสั่งเหมือนบูชาเทพพวกมันพุ่งขึ้นสู่ผืนฟ้าและพื้นดินรอบด้านกลายเป็นกองทัพแห่งเงาที่ไม่สิ้นสุด นักรบสวรรค์กัดฟันแน่นขยับดาบเพลิงขึ้นเหนือศีรษะเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ปะทุขึ้นราวกับดวงอาทิตย์อีกดวงแผ่กระจายไปรอบตัวเผาผลาญฝูงสัตว์ประหลาดที่กรูกันเข้ามาแต่ทุกครั้งที่เผาผลาญพวกมันกลับแตกตัวเป็นเงาดำแล้วกลับมารวมร่างใหม่อีกครั้ง นี่มันไม่มีที่สิ้นสุด เขาคำรามเสียงแผดแต่ไม่ยอมถอยแม้ก้าวเดียว ชายหนุ่มยกมือขึ้นชี้ไปที่ตราประทับแสงบนท้องฟ้าดวงตาแดงสว่างราวเปลวเพลิง แสงนั้นจะดับลงในอีกไม่กี่ลมหายใจ แล้วข้าจะเป็นผู้เขียนกฎใหม่ของจักรวาล ทันใดนั้นเสียงแตกหักดังสนั่นตราประทับแสงเริ่มร้าวเหมือนกระจกแตกแสงที่เคยส่องฟ้าค่อยๆจางลงและเงามืดก็เข้าครอบคลุมยิ่งกว่าเดิม ในขณะเดียวกัน บางสิ่งที่ไม่ควรตื่นกำลังเปิดตาขึ้นจากก้นรอยแยก มันใหญ่กว่าอสูรยักษ์ย้ายที่โผล่มาก่อนหน้านี้หลายร้อยเท่าร่างของมันคือความมืดบริสุทธิ์ที่ไร้รูปร่างคงที่ดวงตาเป็นเหมือนมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยดาวดับและเสียงของมันคือความเงียบที่บดขยี้สรรพสิ่ง ถึงเวลาคืนอำนาจให้กับความว่างเปล่า เธอหันไปมองสุนัขอีกครั้ง มันหยุดเห่า แต่ยังจ้องไปที่หลุมศพด้วยดวงตาแข็งกร้าว มือของเธอสั่น เธอตัดสินใจขุดต่อ เสียงดินหล่นกระทบโลงดังแผ่วเบา ฝาโลงปรากฏขึ้น เก่าซีดและเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน หัวใจเธอเต้นแรง เธอใช้มือดันฝาออกทีละน้อย ทันทีที่ฝาเปิด กลิ่นเหม็นรุนแรงพุ่งออกมา เธอเอามือปิดจมูก แล้วสิ่งที่เห็นทำให้เธอช็อกจนขาแทบยืนไม่ไหว ในโลงนั้น ไม่ใช่ร่างของพ่อสามี แต่เป็นกระสอบหลายใบ ภายในเต็มไปด้วยเงินสดและทองคำ เธออ้าปากค้าง ความจริงคือพ่อสามีปลอมการตาย และซ่อนสมบัติทั้งหมดไว้ที่นี่ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง เธอค่อยๆหันไป และพบชายชราในชุดดำ ยืนยิ้มเย็น สายตาของเขาคมเหมือนมีด เสียงแหบพร่าดังขึ้น เธอไม่ควรเห็นสิ่งนี้ ก่อนที่เธอจะพูดอะไรได้ เสียงสุนัขเห่าดังก้องขึ้นอีกครั้ง และโลกของเธอมืดสนิท